สวัสดีครับทุกลูกคนนี้ฮักบ้านนานะครับมันนี่กะ นะครับฝนตก นะครับน้ำกำลังไหลแตกโคบๆลงเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำไหลพี่น้องเอาลงให้ปลาเลยเชียว มื้อนี้สิไปสับหน่อไม้พี่น้องบ่เป็นยาวจนว่าหรอป่านนี้ เดี๋ยวลงไปไหลเดี๋ยวเอาไปขอบเอาขอบขอบมัน
มันขวมขาของผมเนี่ยนะ
เอาไว้ปลาพวกปลานิ้นมันกิน นั่นแหละ นะครับฝนตกเบิดมือเลยพี่น้องมื้อนี้
เอานี่ใบ
นะครับเบิ่ง
ตะลงตะตุ่นพ่อใบมันเขา
นั่นแหละ มัน พวกบักหอยพวกหยังมา
ใบ ใบมันนะใบมันบ่กินหรอกมันจะ
ตกบักแห้งนะพี่น้องมันมันหัวแต่เบาด้วยนี่ผมก็เลย นะครับ ว่าสิมาสับตั้งแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้องแต่ว่าตื่นสวยในจักหน่อย ก็เลยสิมาสับยามมื้อแลง บ่ทันได้มืดเด้พี่น้องมันสี่โมงแลงอยู่เด้นี่ แต่ว่ามันพายุเข้า นะครับ หญ้างามงาม โอ้ย บักม่วงมีหรือเปล่าพุทธญาในป่าผักหวานพี่น้อง
โอ้ยหญ้าไหม
หญ้ายังว่าฮู้ว่าไปเกี่ยวหยัง ไปเอายุดซื้อต้นผักสาบกูนะฮู้ว่าต้นผักสาบกูขาดสี่ต้น ที่มันขึ้นข้างแล้วกูเหมือนไหล นั่นเด้อยู่พุ่นเด้ ซุมนั้นมาอ่อนหญ้านะ โอ้ยเถอะดอก ต้นผักสาบขาดปดนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยขึ้นมาพี่
บ่บอกลุงพ่อผมว่าตัดเอา
พี่น้องมาเบิ่งน้ำไหลพี่น้องเพี่ย ฝนตกมันธรรมดาเด้ว่าหั่นนี่เพี่ย ฝนไหนเบิ่งมันไหล ฝนตกคราวเดียวได้จากเดียวพี่น้องพื้นที่มันใหญ่แล้วมันกว้างแล้วมันเป็นเป็นไฮมันไฮหยังนะครับ ไหลเลย ถ้าผู้ใดเอามันออกบ่ทันก็เรียบร้อยนะครับ น้ำไหล ก้อนนี้ก็ ขึ้นแน่นะครับก็แจกคนกินแน่นะครับก้อนนี้ กันบริเวณหน้าสวนเขา ครับ โอ้ต้นมะม่วง ทั้งต้นไม้พี่น้องคุ้มกันละนี้ละนาดอยู่ บ่ผ่าเขียวปูมันเนี่ยไป
กำลังนี้อยู่
นี่น่ะ
กำลังนั่นเด้
บ่เอาสับแม่เบิ่ง
สองงานผุดเลยล่ะ
พี่น้อง พี่น้องป้องปลายไม่ได้ดูหลายวันแล้ว เพี่ย
นอมันใหญ่ๆมันบ่หลุดร่นดอก วางขวางเอา มัน
เอามาพี่
วางมัน
มันยาวเบิ่งมาทัน
เนี่ยทิ้งดิ
เอาเอารถใส่มาพี่ เสียงอึ้งเดี๋ยวเขียวกันนะ
ดึงดึง
ดึงอึ้ง
ดึง นี่มีบวก
เอา
บวกต้นอยู่ข้าง
วางไว้ สับออกเบิดเลยได้เขียวนี่ นี่เขาหักไปต้มกันเลย
โอ้
ครับ
มึงนายก นั่น
อืม
ลงเอาลง
อืมซับตรงนั้น เออละ เออสิได้ไหม
ไป ออกหมดเลยมันบ่
เนี่ยซับออกหมดเลยเนี่ยซับออก โอ้ไปแล้วไป
เอารถ ป้าว่าจะความบ่รถนี่
คือฟ้าเนี่ยเงานี่ออกอีกเนี่ย
เนี่ย
เออละซับทิ้งมันเป็นตอที่หรอก เดี๋ยวมูนี่เอาไว้พุ่นเอานั้น มันยาวพี่น้องเออละ
เอานี่บ่
นั่นละพุ่นเอาเลยเอามาอีก หลายพี่น้องหลายอีหลี มันบ่อึดบ่อยาก
ฝนตกตรงนี้เพราะว่าตะไหล
ฝนตกตลอด เดี๋ยวละ มันนอนมัน พุ่น นั่นน้ำสองอันนั้น
มันไปทางนั้นมันละ
หมดไปครับท่าน ฝนมันตกมันก็ออกตลอดนะพี่น้อง อันละเบิ้งเบิ้งเหลี่ยมเบิ้งเบิ้งหมากเบิ้งทรงเอาเลยเลยนี่ละ
นั่นอยู่หรอเยี่ยม
นั่นละจึ๊กเออนะครับได้
เดี๋ยวเอาทิ้งมาเนี่ย
เอาทิ้งตัวเนาะ
มันนอน
ปลายมัน
ไปมัน
นะครับได้เสี้ยนขุด หนูมาพอดีพี่น้อง นะครับมือขวา
โอ้หนูอยู่พุ่นเดี๋ยวมีอยู่เด้
อยู่ทางไหน
นั่นน่ะให้หมองแดนลูกปีกกับพะเนี่ยนั่นนะ
บ่ มีแล้วเนาะมองอันนั้นดิ
ผมเมื่อนั้นผม
มองเขาปั่นกันแท้นั้นดิ
เออผมไปแลนต้นนั้นนั่นเนาะ
นั่นละ เมื่อนั้นไปปั่นกันแท้นั้น
ผมตื่นเนาะ
มันออกตูไป
ผมมันมูเดียแม่แลนบูปลาเขาบูบาวาอยู่เนาะ
นั่นละ มือเขาไปปั่นกันแท้นั้นน่ะ โอ้นอกำลังงามพี่น้อง
บ่อยู่แดนลูกปีกคุณเนี่ยแดนมีนั่นน่ะ
โอ้พุ่นละโอ้พุ่นน่ะ
อยู่กันแท้กลางมีห้อยขวยอยู่หมองหมองนายกปั้น
หมีห้อยขวย
นี่ห้อยขวยอยู่เมื่อนั่นน่ะ
ขาดเลยเนาะเบิ่งคันแท้หน้ากูมึง
ขาดแล้วบ่เหลือดอกซาดกันแท้ต่อแขนนี่เนาะ
ขาดเที่ยงใดตัวนี้ปั่นไหม
ปั้นไม่เนาะ โดนมันมันเหมือนรถ
จงต้นไว้กับมีหลายเลยพี่น้องเด้อผมจงต้นไว้หลายอยู่
ใช่กัน บ่นั่นกัน
อันนี้ก็จงเอาต้นมันเลยน้อยเนาะถ้าบ่ทันได้ถึกหลัก มันนั่น จงเอาต้นไม้มันนำ
เอาอัน ดินโอ้ดิน
มันต้องขุดขุดไหม
หลายเติบ แบกใส่ถุงปุ๋ย
เออ
แบบว่าเขากวกใส่ถุงปุ๋ยเขาแบกไปเลย แบกไปทิ้ง
เขาก็กวนเอาอยู่หันมันมีเดินกว้างอยู่
บ่เขาเขาตอกหลักก่อนเริ่มแรกอะหลักทั้งไทย
อืม นี่นี่ เป็นมือพอละจัง
อืม
จังเดียว
โอ้
โอ้ยมึงสับตามปะนั้น
เอา เจอแล้วกันหน่อยๆคนบ่แล้วมาไง
อืม
นี่เราแม่นบ่
นั่นละเออแล้วเตี้ยลูกพี่
อือคือสับบ่ถึก
มันได้บวกหนึ่งหรอวะ
มือมันคือตรงไปสิ
บอกมันไปแล้วนี่นอนหนึ่งเอาเลย ได้บวกหนึ่งแล้วพี่น้อง
โอ้ได้บอกนึงเนาะ
โอ้เสียมเข่าดีเถอะวะ
ปาด
บัด เนาะเบิ่งนะงามบ่
งามด้วย
รวยสวย
กันผู้ใดบ่ซื้อ
หมูนี่พี่น้องอย่าไปต้มโดนเด้อ
อืม
ให้ขัวแล้วก็แจงเลยมันจะสิขมเพราะมันแซ่บอยู่แล้วเออ
จักสองนาทีสองนาทีก็นั่นแล้วนี่
มันหน่อไม้มันแซ่บอยู่แล้ว
อืม สองนาที
อืม
หวานจังคนซ้ำละ
โอ้ยขี้เดียดเลยเนาะ อืม อืม ตามนั้นแหละ เอาเนี่ยนอนนี่นั่นน่ะ เจ้า โอ้ยขี้เดียดไร
ใส่น้อยเนี่ย
ขันหวานคือจังคนสับนี่กูมากินหอดหน่อไม้เบิดปีละ
หวานคือคนสามหลากับเอ้ย
พอนี่ละ เดี๋ยวไปแต่งไปเติมพี่น้อง
นี่มา
เอามาเปียงจงไว้ให้หนัง พี่หลายคือหยังพี่น้อง หน่อไม้กิมซุงนะครับ บ่ได้ใส่มีดคือข้าเจ้าดอกครับใส่เสียม บ้านเฮาธรรมดานี่แหละ บ้านบ้าน
เสียมนี่เนาะ
อืม
บ้านเฮาเสียมนี่ละ
โอ้ มีกรอบ มันสูงแล้วตัวนั้น
มันก็จะไว้ งัวมันก็บ่อยาก
อืม
โอ้ตัวนี้ตู้หมาเนี่ยต้องบอกลูกน้องว่า ลุก
โอ้เดี๋ยวมันก็เลี้ยงมาแล้ว ต้นไม้หลายอยู่นะพี่น้องครับ
คนก็ขึ้น
หืม
หน่อย
ต้นกอไม้หลายอยู่เด้เด้เกาะกลางใจกลางอะนะเอามา
ไหนวะ
นั่นละนั่นละ
บอดีมันหน่อยแล้วก็ ใบมันหน่อยว่ะใบมันขึ้นหน่อย นวดอัน
บรรยากาศนะครับฝนก็ลิ้นนะครับเด้อ ว่าหันมันตกแห้งจนน้ำไหลพอละ
เอาของขึ้นหัว
ยังอีกละ
นี่นี่หน่อย พูด
เพิงที่ว่าจะไปเบิ่งเพิงอีกเที่ยวอยู่ กับเพิงใหญ่นี่ โอ้ปักอีตู้มาไหมสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะเฉียวจำได้ปะ
ว้าย
คุณนครนั่นบอกให้ไปลงคนละร้อยต้นนะ
เออ ร้อยต้นแล้วก็ไม่ได้เพราะร้อยนะไปเบิ่งความเนาะ
<laughs> เออ
ก็ไม่ได้เพราะร้อยเอาพญาแทน
บ่ลอยก็ลองเบิ่งกันแล้วสิ เออแต่บ่ได้เพราะลอยถือถือค้อนแล้ว
อืม
ถือเสียคูแล้วพี่น้องตั้งสมัยแต่ก่อน ต้นลำหาง
ร้อยต้น นี่เด้เอาว่าไหนต้น
เอามาเลยเอามาเลย เอาตัวกลางตัวขอบเอามาลด สับจำแล้วก็มาสับไปมัน มันเฮ็ดหน่อไม้สมได้เด้ตัวตัวนี้มันน่ะ
ได้เหรอเนาะ
เนี่ยน่ะอ่อนๆจังซี่เขียวมันเฮ็ดหน่อไม้สมได้เด้
ได้เหมือนกันล่ะ
เขาบ่ต้องสับออกดอก
เอากันแว่นไปเห็นน้องไม่สม
สับอันนั้นออกเนี่ยน่ะเขียว
เนี่ย
อืมๆมันสิหกก็สิดอก
ไปเห็นน้องไม่สมแมนอยู่พุ่น
ก็เฮ็ดหน่อไม้สมมาละ
ได้หมดน้องไม่สม
<coughs> เอ้าหน่อไม้อีกคือเป็นบางๆคือบ่ได้มาสับตั้งโดน แปลกบ่เขียว แปลกๆอยู่เด้นี่
มันเบิ่งก็รู้ว่าคนสับ
ก็ยังว่า คือบ่ได้มาสับตั้งโดนดอกพี่น้อง
นี่ว่าคนสับ
บ่ตั้งโดนแล้วเด้บ่ได้มาสับนะ
นี่บ่ทันโดนมันหรอกคนสับนี่
บ่ว่าหัวตะ
สังเกตเบิ่งว่าคนสับก็โดน
เออ นั่นเอาแน่นอนนึง มันโดนแล้วเนาะบ่ได้มาสับนะมันคือบางแต่ซั่นเด้
มัน มันคนสับบ่ทันโดนหรอก
ก็ยังว่าคือบ่ได้มาสับ
เบิ่งง่ายๆดอกว่าคนสับ มา โดนบ่โดนน่ะแต่โดนมันมันเปลี่ยแล้ว
ก็ยังว่าคือบ่ได้มาสับแต่โดนแล้วมันคือสิน้อยแต่ซั่นเด้
เอ้าเมื่อมัน
แปลกซั่นดอก
เอามื้อนั้นผู้ใดลุง
เชียร์
ห้านี่ แจ้งมันเกิดด้วย
เอามันเกิดเองเนาะ แม่ตัวนี้นะปกติตัวนี้บ่อึดเด้อนี่
แต่แล้วพุ่มยังเดียวกับจ่อยเลยเตี้ยนหา
นะครับ เห็ดสิบ่ออกปานหยังได้เขียวไปซินี่ ปลานี่ เห็ดยูคานะ เห็ดยูคาแล้วมันสิออกอ่ะ เนี่ย
เส้นดินนะเห็นอยู่ข้าต่อยไหม
ก็ยังว่า พืชพะเนินดินอยู่ที่วางเด้ พี่มาเอาตัวนี้ แม่เสียงน้ำพี่น้องเบิ่งทั้งสองฝั่งเลยมันไหลมา เพีย น้ำบ่อึดนะครับแต่ว่ามันบ่มีอันฝายน้ำล้นนะครับมีแต่คลองระบายน้ำ นี่ครับคือ การเกษตรไทยมันบ่ทันได้ปานใดนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะมีแต่ นโยบายขุดลอกคูคลองอีสานเขียวกันบ่ ที่นี่เขาบ่มีนโยบาย หรือว่างบประมาณมาเฮ็ดฝายน้ำล้นแต่ละช่วง สมมติว่า สามสี่ร้อยเมตรหรือว่าเมตรโลหนึ่งต่อ ต่อต่อฝายน้ำล้นหนึ่งน่ะเกษตรกรที่มีน้ำไปใส่นะครับเด้อส่วนมากมีแต่ขุดลอกคลองขุดลอกคลองก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้องเพราะว่า น้ำมันบ่ได้อยู่ในคลองน้ำมันไหลหนีไปทิ้งเบิด ก็ซ้ำว่าขุดคลองระบายน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่แถวบ้านผมน้ำมันบ่ท่วมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เพิ่นที่ขุดคอกลอกคูคลองซื่อๆมันก็บ่มีประโยชน์หยังนี่น้ำไหลหนีเบิดเลยครับน้ำทั้งๆนี้น้ำบักหลายแล้วก็เอาไว้แต่ให้เกษตรกรสูบใส่ข้าวใส่น้ำเวลาหน้าฝนเบิดไปปุ๊บจังซี่แล้วเขาก็สูบไผสูบมัน เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนะครับ ในไอ้ช่วงคลองนะครับ เพราะว่ามันมันสิเป็นหอมมันบ่หอมแล้วเขาสิขุดคลองพานะครับแถวบ้านผมที่นี่คลองเนี่ยมันบ่มีฝายน้ำล้นนะครับเพราะมันมีฝายน้ำล้น ก็ซ้ำว่าเขาขุดให้น้ำมันไหลหนีให้ให้เขาเร็ว แต่ว่าเรามี ฝายน้ำล้นนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งตัว เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งฝายน้ำล้นมันบ่เขาเอิ้น นะครับสมมุติสี่กิโลเขาหาเฮ็ดหาจังซี่ นะครับมูลค่าในการ เฮ็ดเกษตรก็สิเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องก็สิได้หาปูหาปลาเฮ็ดเกษตรไป นะครับระหว่างคลองนั่นๆนะครับ มันสิกักไว้กักไว้กักไว้นะครับเฮาก็สิมีน้ำไว้ใช้นะครับหน้าแล้ง เนี่ยมันสิดีดีกว่าปล่อยมันไหลทิ้งจังซี่เสียดายน้ำนะครับนี่ แล้วก็ชะลอการไหลของน้ำที่รุนแรง นะครับไปสู่คนที่อยู่ต่ำนะครับ สิบ่ได้เกิดความเสียหายหลายพร้อมนะครับ ซับไปเขียว นะครับอันนี้เว้านะครับคร่าวๆมันเสียดายน้ำไม่น้องพี่น้องคนมักคนเฮ็ดเกษตรก็ต้องอาศัยน้ำนะครับ แต่หน้าฝนมาปั๊บ มันก็น้ำไหลทิ้งเบิดเลยมันบ่มีตาน้ำ
มันต้องเห็นจุดเนาะ
เพราะฉะนั้น บ้านเฮาเป็นเมืองเกษตรนะครับ
แม่นอยู่
ที่นี่ระบบการเกษตรมันยัง คือมันคิดได้เบิดแหละแต่ว่า ส่วนมากบ่บ่ได้จัดการการเกษตรนะครับ ไปจัดการแต่สิ่งอื่น หัวใจหลักของประเทศไทยคือการเกษตรนะครับ แต่ผมอยากให้เฮ็ดนะครับ ชลประทานหรือเกี่ยวกับตาน้ำสายน้ำล้นขุดลอกคลองก็ดีนะครับ ผมไม่ได้ว่าบ่ดี แต่ว่าหลักๆก็ต้องมีระบบฝายน้ำล้นให้แน่นะครับ ให้เกษตรกรจังซี่มันสิดีนะครับ เพราะว่าผมเสียดายน้ำอีหลีชะลอน้ำไหลแล้วที่นี่พอฝนไปเบิดน้ำก็สิเต็มเต็มเต็มคลองมันบ่ ที่นี่พอฝนหนีปุ๊บมันสิสู่ภัยแล้งปุ๊บเขาก็สิเหลืองแน่ตายแน่ พี่น้องเกษตรกรก็สิสูบน้ำใส่เขาของสีนะครับสามฝนมาอีกรอบหนึ่งก็สิได้เกี่ยวเขาแล้ว หรือว่ามันฝนมาปุ๊บได้เกี่ยวเขาแล้ว น้ำยังอยู่ในคลองอ่ะก็ยังเหลืออยู่ ก็จะได้ปลูกผักปลูกมีปลูกหญ้าไปนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดการเกษตรในภาคการเกษตร เพราะว่าอันนี้คือเบิดละเบิดเลยนะครับ ที่นี่บางคนเกษตรกรมันก็บ่มีเงินหลายในการเจาะน้ำบาดาลติดโซลาร์เซลล์แม่นบ่ มันก็สิเดือดร้อนเฮ็ดหยังก็บ่ได้นะครับ มันเป็นจังซั่นนะครับ ระบบ นะครับชลประทานบ้านเฮายังยังบ่ปานใดนะครับ ก็ต้องเบิ่งเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าต้องเบิ่งลงลงพื้นที่นำนะครับ คนใหญ่ๆนะครับ ลงพื้นที่ย่างเลาะเบิ่งนำนะครับ เบิ่งมาเบิ่งตอนฝนตกว่าเฮาสิควรจัดการจังไดจังซี่มันสิดีนะครับ สำหรับไอ้คนที่ มีตำแหน่งใหญ่ๆกว่า ชาวบ้านนะครับเด้อ เอานะครับเว้ากันเรื่องการเกษตรระบบน้ำนะครับนิดๆหน่อยๆตามที่ผมเห็นนะครับ ผมก็เฮ็ดสวนเกษตรอยู่ข้างคลองนั่นแหละแต่ผมมีระบบโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาซอยนะครับ แต่ว่านี่ผมก็เสียดายน้ำนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่ มันไหลทิ้งกระเทือนบ่เขียว
แม่นครับ
นั่นล่ะ <laughs> เออ
หมายถึงมันต้องเฮ็ดตาน้ำล้นไว้จะเป็นพักมองเป็นล็อกเป็นล็อก
โลโลโลละอันนึงเสีย
อืม
เนาะแม่นบ่
ไปล็อกก็ลงนี่คืออยู่
มันเสียดายนะ
บ่ยามเขาอยากสูบใส่เขาเขาก็สูบได้
เสียดาย แล้วมันชะลอน้ำไหลแฮงพร้อมเด้กระแทกลงไปสู่สู่สู่อัน
อืม อันนี้เขาก็ปล่อยน้ำไปถึงซื้อยามเขาอยากสูบใส่เขาบ่มีเด้
อืม ก็นั่นแหละ บ่มีแล้วแห้ง
บ่มี
ปัจจุอีกจักน้อยฝนแห้งเขาตายแรงจ้อยไปซินี่
อืม แม่น
นั่นหลานเพียงกันพี่น้อง
งัวควายก็บ่มีน้ำกิน
บ่ สิปลูกผักปลูกเมียแล้วจ้อยรถ
บ่ ต้องเจาะน้ำบาดาลอย่างเดียวผู้ใดทุนหน่อยก็บ่ได้เจาะแล้ว
แม่น บ่ได้หรอกคือยังอยู่สวนเฮานี่แหละคิดเบิ่งเอาโลด
ผู้ใดมีทุนก็ใช้แน่
แต่ว่าอยู่สวนเฮามันไกลนี่เด้มีน้ำบาดาลสามบ่ แต่ว่าอีหยัง หยังบอส มาหาเลี้ยงบ่
หาเบียร์พี่บ่
มาถ่ายอันวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ชมสวนชมหญ้า ต้นนั้นอันนั้นหน้าตายสามตายสี่ ต้นนั้นผักสาบ นะครับถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ เอาพี่น้องจะไปติดตามชมคลิปหน้านะครับผม
น้อยใหญ่